ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่าถ้าฉันกลับมา อย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก
พี่หลอกให้ฉันทิ้งผัวมาหาพี่ พอมาตอนนี้พี่ก็จะไล่ฉันเพราะพี่มีผู้หญิงคนใหม่งั้นเหรอ พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ไหนบอกว่ารักฉัน มีฉันในใจตลอดเวลาเลยพี่โฟน
พี่อยากให้แป๊กรู้ว่า ความรู้สึกของคนถูกทิ้งเนี่ยมันเป็นยังไง รอยแผลเป็นต่อให้ลบยังไง มันก็ยังเป็นแผล
ไม่นะพี่ต้น ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ไป ไป ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่าถ้าฉันกลับมา อย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก
นี่พี่จะทิ้งฉันจริงๆเหรอ
ใช่ ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะ หาผัวใหม่ได้คงไม่ยากหรอก เพราะเธอเป็นคนใจง่าย เจอของใหม่ เดี๋ยวก็ลืมของเก่าอย่างฉันได้
นี่พี่จะบ้าหรือเปล่าอ่ะ พี่หลอกให้ฉันทิ้งผัวมาหาพี่ พอมาตอนนี้พี่ก็จะไล่ฉันเพราะพี่มีผู้หญิงคนใหม่งั้นเหรอ พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะพี่ต้น
ทำไมฉันจะทำกับเธอไม่ได้แป๊ก ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะ มันก็เหมือนไก่หลงรัง เจอของใหม่ก็ลุ่มหลงงมงาย ฉันแค่บอกให้เธอไปเลิกกับผัวของเธอ แล้วเธอก็ยอมมาอยู่กับฉันได้ <laughs> เธอคิดเหรอ ว่าฉันจะรักเธอจริงไงแป๊ก
ไอ้พี่ต้น
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวผู้หญิงคนใหม่ของฉันก็จะมาแล้ว ไปซะ แล้วอย่ามายืนเกะกะที่บ้านฉันอีก
ไอ้พี่ต้น พี่ฝน
แป๊ก แป๊กร้องไห้ทำไมอะ
ไอ้ต้นอะพี่ฝน ไอ้ต้นมันเลวมากเลยอะมันมีผู้หญิงคนอื่น แล้วมันพาผู้หญิงคนอื่นมาอยู่ที่บ้าน แล้วมันไล่ฉันออกจากบ้านอะพี่
แล้วแป๊กกลับมาหาพี่ทำไม
เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะพี่ แป๊กสัญญาว่าต่อไปเนี้ยแป๊กจะไม่นอกใจแล้วก็ จะไม่มีใครนอกจากพี่โฟนอีกแล้ว พี่โฟนยังรักฉันอยู่ไหมอะ
พี่ไม่เคยลืมแป๊กไปจากใจพี่เลยนะ แป๊กยังอยู่ในใจพี่ตลอดเวลา
งั้นเราเริ่มต้นกันใหม่นะพี่โฟน นะพี่นะ
ได้จ้ะ
อ้าวแป๊ก ไหนบอกว่าเลิกกับไอโฟนแล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ฉันดีกันแล้วจ้ะป้า
ดีกันแล้วแหมไอโฟนนี่มันดีจริงๆเลยนะ เมียตัวเองเลิกไปมีผัวใหม่ กลับมายังรับได้อีกอ่ะ
ก็ของฉันดีขนาดนี้ป้าจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ผัวฉันอะรักฉันหลงฉันจะตายอะ
หืม ขอให้รักกันนานๆเถอะ หืม
ขอบใจนะจ๊ะป้า
แป๊ก เดี๋ยวพี่จะไปหาพี่ป๊อกนะคงจะกลับดึกหน่อย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวคืนนี้แป๊กรอเปิดประตูให้พี่นะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะแป๊กพี่เอากุญแจไปแป๊กนอนได้เลยไม่ต้องรอพี่
จ้ะ
จ้ะ
ไปไหนมาเหรอป้า
ไปตลาดมานี่ไปซื้อข้าวมากินน่ะ เออนี่แป๊ก เมื่อวานน่ะป้าเห็นไอ้โฟนน่ะมันเข้าไปในบ้านไอ้กวางด้วยแหละ นี่เข้าไปตั้งนานเลยนะไม่ออกมาด้วยนะ
ฉันว่าป้าตาฝาดแล้วแหละเมื่อวานน่ะพี่โฟนเขาไปบ้านพี่ป๊อกกลับมาก็ดึกแล้วอ่ะป้า
เฮ้ย ป้าเห็นจริงๆนะตาไม่ได้ฝาดด้วย
ฉันว่าป้าตาฝาดแล้วแหละ นี่แก่แล้วนะเนี่ยฉันว่าว่างๆป้าไปวัดสายตาบ้างนะฉันไปล่ะ
พูดให้ฟังไม่เชื่อแหมยังหาว่าฉันแก่ไปวัดสายตาวันก่อนกูเพิ่งไปวัดทำบุญมาเอง ปวด
พี่โฟน จะไปไหนคะเนี่ย
พี่จะไปธุระต่างจังหวัดกับพี่ป๊อก2 วันน่ะ
ไม่เห็นพี่บอกแป๊กเลยว่าพี่จะไปต่างจังหวัดอะ
ก็พี่ป๊อกอะสิเพิ่งจะโทรมาบอกพี่ งั้นพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวอีก2 วันพี่กลับ
จ้ะพี่ รีบกลับมานะจ๊ะฉันจะรอ
ได้จ้ะพี่ไปนะ
ฮัลโหลว่าไงแป๊ก
พี่วา ฉันมีเรื่องให้พี่ช่วยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ช่วยอะไรอะแป๊ก
ช่วยสะกดรอยตามพี่โฟนให้หน่อยว่าเขาไปไหนตอนนี้เขาออกจากบ้านไปแล้วอะ
อืมได้เดี๋ยวพี่ตามให้
จ้ะ
ตกลงพี่โฟนจะมาอยู่กับกวางแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ พี่ไม่อยากไปไปมามาแล้วกวาง
บ้านพี่ป๊อกอยู่ที่นี่เหรอพี่โฟน ที่แท้ป้าเล็กก็ไม่ได้ตาฝาด พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ไหนบอกว่ารักฉันมีฉันในใจตลอดเวลาเลยพี่โฟน แล้วมาอยู่กับไอ้ผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง
ใช่ พี่มีแป๊กอยู่ในใจตลอดเวลา แต่มีเอาไว้เพื่อเตือนใจพี่ไง ว่าแป๊กเคยทำให้พี่เสียใจ แล้วตอนนี้ พี่ก็ทำเหมือนที่แป๊กเคยทำกับพี่ไง พี่อยากให้แป๊กรู้ว่า ความรู้สึกของคนถูกทิ้งเนี่ยมันเป็นยังไง พี่จะบอกอะไรให้นะแป๊ก รอยแผลเป็นต่อให้ลบยังไง มันก็ยังเป็นแผล กลับไปเก็บเสื้อผ้าของเธอออกจากบ้านพี่ได้แล้ว พี่บอกขายบ้านหลังนั้นไปแล้ว แล้วคนที่เขามาซื้อบ้าน เขาก็จะเข้ามาอยู่อาทิตย์หน้า หมดเวลาของเธอแล้วแป๊ก ไปกันจะจากกวาง เราไปหาความสุขกันข้างในดีกว่านะ
ค่ะพี่โฟน
พี่โฟน พี่โฟน นี่มันรถพี่ต้นนี่ หรือว่า พี่ต้นเขารับฉันกลับไปอยู่ด้วย พี่ต้น พี่ต้นมารับแป๊กใช่ไหมคะแป๊กว่าแล้วพี่ต้นต้องยังรักแป๊กอยู่แน่ๆเลยอะ
นี่แป๊ก ฉันไม่ได้มารับเธอหรอกนะ พอดีฉันมาซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้ ฉันก็แค่มาดูว่าบ้านหลังนี้ยังมีใครอยู่หรือเปล่า
ซื้อบ้านหลังนี้เหรอคะ พอดีเลยค่ะแป๊กอยู่บ้านหลังนี้พอดีเลยงั้นแป๊กอยู่ต่อกับพี่ต้นนะคะ
ไม่ได้หรอกนะแป๊ก ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันมีผู้หญิงคนใหม่แล้ว และผู้หญิงคนใหม่ของฉันก็จะมาอยู่บ้านหลังนี้กับฉัน นี่ ฉันให้เวลาเธอ1 อาทิตย์นะเธอเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดออกไปจากบ้านหลังนี้ ถ้า1 อาทิตย์ฉันย้ายเข้ามาอยู่ แล้วยังไปเจอเธออยู่ที่นี่แล้วก็ ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ โทษฐานบุกรุก
ไม่นะพี่ต้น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 
บอย
พี่ต้น พี่ต้น ทำไงล่ะทีเนี้ย ไปไหนเหรอป้า
อ๋อ
ไปไหนมา
ไปเดินมาใหม่เลยมึงอ่ะ
ไปไหนมา3 วา 2 ศอก
พิษก็ปิดแล้ว คลิปโล โอ้
พี่ต้น แม่คิดไว้แล้วพี่ต้นต้องมาละ
ใหม่เลยมึง เอาใหม่ยืนยิ้มอยู่ยืนยิ้มอยู่ยืนยิ้มอยู่พี่ต้นเดินออกใหม่ครับพี่โทษที ยืนยิ้มอยู่ยังไว้แบบมันจะหลอกมา
พี่ต้นมารับแป๊กใช่ไหมคะแป๊กคิดไว้แล้วพี่ต้นต้องยังรักแป๊กอยู่แน่
ฉันจะให้เวลาเธอ1 อาทิตย์นะให้เธอเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยออกจากบ้านหลังนี้ เดี๋ยวถ้าฉันมา
เข้าตรงนี้ชี้หน้าหน่อยก็ได้เดี๋ยวถ้าฉันหนึ่งอาทิตย์นะพี่นะถ่ายแอร์เข้าตรงนี้เลยพี่จะให้เวลาเกิน1 อาทิตย์เก็บเสื้อผ้า
นี่พี่เป็นบ้าหรือเปล่าอ่ะ พี่หลอกให้ฉันทิ้งผัวมาหาพี่แล้วพอมาตอนนี้พี่ก็จะทิ้งฉันไปหาพี่
เข้าตรงนี้พี่เป็นบ้าหรือเปล่า and action
แล้วมาอยู่ไอ้ผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง
ใช่ พี่มีแป๊กอยู่ในใจ แบบ
เอาใหม่ใช่ลุกขึ้นมาใหม่เร็วใช่
พี่มีแป๊กอยู่ในใจตลอดเวลาโอเค
ใช่
ใช่
พี่มีแป๊กอยู่ในใจตลอดเวลา
พี่อยากให้แป๊กได้รู้ ว่าความรู้สึกของคนถูกทิ้งมันเป็นยังไงถูกทิ้งใช่ไหม
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลยพี่อยากให้แป๊กรู้ว่า
มาจากไหนเหรอป้า
อ๋อ
เอานี่
ไปไหนมาล่ะป้ามึงมาจากไหนวะ
ป้าบอก
ทำไมมึง
ไม่รู้เหมือนกันเลยลูกกูไม่รู้มาจาก
ทำไม
ไปไหนมาโอเค
ไหน
กูงงมาเลยกูคุยไม่ถูกเลย
มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนแล้วป้ากูก็ไม่รู้เหมือนกันเลยลูก
แล้วก็ ไปไหนมาล่ะป้า
นี่แหละครับนักแสดงของเรา อะไรก็ไม่รู้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยถามจริงโอ้โห
ให้กำลังใจผู้กำกับ
โอ้เมื่อกี้